ข่าวดีมากฟังกันด่วนเลยนะคะ บัตรคนจนกลุ่มเปราะบาง รัฐเตรียมเติมเงิน สิบหก ล้านคน กลุ่มนี้เดือนมีนาคม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะ ก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟังเหมือนเช่นเคย คลิปนี้เป็นข่าวดีข่าวด่วนนะคะ มาฟังกันเลยนะคะ รัฐเตรียมเติมเงินให้กับกลุ่มบัตรคนจนและกลุ่มเปราะบางในเดือนมีนาคมนี้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะ เอาละค่ะเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะเป็นข่าวจริงนะคะนำข้อมูลมาจากเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์นะคะก็ต้องขอขอบคุณจากเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์ด้วยเช่นกันนะคะวันนี้นะคะ ห้า มกราคมนะคะนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะว่ามาตรการคนละครึ่งระยะที่สี่จะเริ่มต้นในที่หนึ่งมีนาคมถึงสามสิบเมษายนนะคะ
ในวัน
ทั้งนี้นะคะกระทรวงการคลังก็กำลังพิจารณาให้เงินเพิ่มเติมกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะประมาณสิบสี่ล้านคนและกลุ่มเปราะบางอีกประมาณสองล้านคนด้วยนะคะในเรื่องของจำนวนเงินนะคะก็ต้องพิจารณางบประมาณดำเนินการนะคะก็ขอพิจารณาจากงบประมาณที่เหลืออยู่ก่อนนะคะก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเงินในการเพิ่มกำลังซื้อให้กับกลุ่มบัตรคนจนและกลุ่มเปราะบางที่เงินเข้าบัตรประชาชนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะเราก็มาเตรียมลุ้นกันค่ะว่าจะได้รับเท่าไหร่ได้รับห้าร้อยบาทเหมือนเดิมหรือไม่นะคะส่วนโครงการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะก็ดูว่าจะถูกเลื่อนออกไปอีกแล้วค่ะในเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์นะคะก็ได้ระบุไว้ว่าสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นยังไม่ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะคะเนื่องจากเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีต้องรอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วนก่อนนะคะแต่ก็ไม่มีผลกระทบกับสิทธิ์ต่างๆผู้ที่ถือบัตรก็ยังได้รับสิทธิ์ต่อไปเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจนกว่าจะมีการลงทะเบียนใหม่ค่ะก็เป็นข่าวดีข่าวด่วนนะคะที่ทางช่องนะคะรีบนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ก็หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์นะคะใครฟังคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีค่ะ
ค่ะ